กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในดินแดนแห่งเวทมนต์อควสเตรีย มีสองพี่น้องปกครองร่วมกัน และนำพาความสงบสุขมา เพื่อสิ่งนี้ ผู้พี่ใช้พลังแห่งยูนิคอร์นนำพระอาทิตย์มายามเช้า และผู้น้องนำพระจันทร์มายามค่ำคืน ทั้งสองได้สร้างความสมดุลให้แก่ดินแดน และทุกอย่างรวมทั้งโพนี่ทุกสายพันธุ์ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ผู้น้องเกิดความไม่พอใจ ผู้โพนี่เที่ยวเล่นและเพลิดเพลินไปกับตอนกลางวันของผู้พี่ แต่กลับเมินเฉยและหลับไหลในตอนกลางคืน อยู่มาวันหนึ่ง ผู้น้องไม่ยอมลดพระจันทร์ลง เพื่อหลีกทางให้ตอนกลางวัน ผู้พี่พยายามที่จะบอกเหตุผลกับเธอ แต่ด้วยความขมขื่นใจที่อยู่ในใจผู้น้อง ได้เปลี่ยนให้ผู้น้องกลายเป็นเงาแห่งความชั่วร้ายในแมมูน เธอสาบานว่าเธอจะทำให้เมืองปกคลุมไปด้วยความมืด แต่โชคดีที่ผู้พี่ได้ใช้เวทมนต์สูงสุดที่ชาวโพนี่รู้จักกันดี สร้างเครื่องรางแห่งความกลมเกลียว เธอใช้พลังจากเครื่องรางที่สร้างขึ้นมา ต่อสู้กับน้องสาวของเธอ และเนรเทศเธอไปขังไว้ที่พระจันทร์ ผู้พี่รับหน้าที่ทั้งหมดเอาไว้ ทั้งพระอาทิตย์และพระจันทร์ และสันติสุขก็กลับคืนมาสู่ดินแดนแห่งอเควสเตรีย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
อืม เครื่องรางแห่งความกลมเกลียว ฉันว่าฉันเคยได้ยินมาก่อนแต่ที่ไหนอะที่ไหนนะ
บางทีโพนี่ในโพนี่วิวอาจจะมีเรื่องน่าสนใจคุยกันก็ได้ ไม่เอาน่าทวายไลท์ลองดูหน่อย
เออ หวัดดี เออเฮ้ย เฮ้ย เนี่ยเหรอเรื่องที่น่าสนใจอ่ะอืมสวัสดีค่ะ ฉันชื่อทไวไลท์สปาร์เคิลเดี๋ยวไอ้
ยินดีที่ได้รู้จักคุณทไวไลท์ยินดีมาก
ไป
ๆ ที่เธอมา ฉันแอปเปิลแจ็คที่นี่ก็คือ Sweet Apple Acre ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่จ้ะ
ไอ้ยฉันคิดว่าจะมีเวลาเรียนรู้เรื่องเครื่องรางกลมเกลียวซะอีก แต่นี่งี่เง่าซะจริงๆ เพราะว่าการผูกมิตรบ้าๆนั่นแหละที่กันฉันเอาไว้ในนี้อะ เอ้ย ในตำนานบอกว่าวันที่ยาวนานที่สุดในรอบหนึ่งพันปี ดวงดาวจะปลดปล่อยเธอออกมา และเธอจะทำให้มีแต่กลางคืน หวังว่าเจ้าหญิงจะเป็นฝ่ายถูกนะ หวังว่ามันจะเป็นแค่เรื่องเล่าของโพนี่เท่านั้นเร็วสิทไวไลท์เดี๋ยวเวลาที่พระอาทิตย์จะขึ้นแล้ว
My little pony, my little pony.